สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปเที่ยวแบบง่ายๆ สบายๆ มีสาระในกรุงเทพกันบ้างนะคะ เราไปกันเลยค่ะที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทย ไปชมและเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความทรงจำของรถไฟไทยผ่านอุปกรณ์ และเครื่องใช้สารพัดในสมัยก่อนกันค่ะ พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยตั้งอยู่ภายในอาคารด้านหน้าของสถานีรถไฟกรุงเทพ หรือสถานีหัวลำโพง ถ้าเราหันหน้าไปทางสถานีกรุงเทพ เราจะเห็นพิพิธภัณฑ์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความทรงจำเกี่ยวกับรถไฟไทยค่ะ พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยเปิดให้ผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาค้นคว้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โดยจะมีพื้นที่2ชั้น เมื่อเราเดินผ่านประตูเข้าไปทางด้านขวามือ จะเป็นส่วนจำหน่ายของที่ระลึกให้กับผู้ที่สนใจในการสะสม หรือมอบเป็นของขวัญของฝากในวาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูป ตั๋วรถไฟ เสื้อยืด หมวก กระเป๋า แม่เหล็กติดตู้เย็น กล่องใส่นามบัตร พวงกุญแจ ที่ทับกระดาษ และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะโดยบริเวณชั้นล่างจะจัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในกิจการเดินรถไฟ และกิจการโรงแรมรถไฟ ซึ่งเป็นของเก่าทั้งที่มีการใช้งาน และบางส่วนเลิกใช้งานไปแล้ว เช่นจานและโถกระเบื้องในสมัยรัชกาลที่ 5 เครื่องตราทางสะดวก ห่วงตราทางสะดวก ตั๋วรถไฟแบบแข็ง อุปกรณ์ในการประทับวันที่ลงบนตั๋ว โคมตะเกียงให้สัญญาณ เครื่องส่งโทรเลข เครื่องพิมพ์ดีด นาฬิกาไขลาน โทรศัพท์แบบหมุน ตลอดจนม้านั่งที่ทำจากไม้หมอนรถไฟปลดระวางแล้วเป็นต้นค่ะ และพื้นที่บริเวณชั้นบนจะจัดแสดงพระเก้าอี้ในสมัยรัชกาลที่ 7 ภาพโปสเตอร์เตือนระวังภัยในการเดินรถไฟ และมีมุมจำลองบรรยากาศที่นั่งบนรถไฟ ให้ผู้เข้าชมได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยล่ะค่ะ พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยเปิดให้บริการวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น และหยุดทุกวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้าเพื่อนๆมองหาที่เที่ยวในกรุงเทพ เที่ยวฟรีแบบมีสาระ แถมยังได้ความรู้เกี่ยวกับรถไฟไทยด้วยแล้วก็ ลองแวะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยที่สถานีกรุงเทพ หรือสถานีหัวลำโพงกันนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ